ไปดูกรณีของ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ครับ
ล่าสุดก็ประกาศชัดเจนนะฮะว่าภายในต้นเดือนกุมภาพันธ์ จะมีการสรุป ปรับเกณฑ์เกี่ยวกับ Naked Short และ Robot Trading
อืม สรุปนะ สรุปสักที
จะ
ต้นเดือนกุมภา
จะสรุปกันอย่างไรอันนี้น่าสนใจ นะอ่ะก็ล่าสุดเปิดเผยโดยทางคุณภากรปีตธวัชชัยกรรมการและผู้จัดการ
<laughs> ครับ อ่า ครับ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อือฮึ
อ่ะ
ครับ
ผู้จัดการตลาดท่านว่าอย่างไรบ้าง
เราก็บอกว่าตลาดหลักทรัพย์ก็บอกว่าหลังจากที่ตลาดหลักทรัพย์เองมีการว่าจ้างที่ปรึกษาระดับโลกอย่างโอลิเวอร์ไวแมนนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคอลให้เข้ามาดูว่าสิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์ดำเนินการเพื่อป้องกัน Naked Short และก็การกำกับดูแลโปรแกรมเทรดเนี่ยรวมถึงกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องต่างๆนั้นนะครับว่ามีสิ่งใดบ้างที่ไม่เป็นมาตรฐานระดับสากลนะครับโดยผลการศึกษาในเบื้องต้นนะครับมีความน่าสนใจหลายเรื่องทั้งเรื่องการป้องกันการทำ Naked Short นะครับและการกำหนดการ การส่งคำสั่งซื้อด้วยโปรแกรมเทรดที่เหมาะสมนะครับโดยคาดว่าจะได้ข้อสรุป ภายในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นต่อกับทุกหน่วยงานในตลาดทุนอีกครั้งทั้งนี้ยืนยันว่าที่ผ่านมายังไม่พบว่ามีการทำ Naked Short เกิดขึ้นจริงแต่ตลาดหลักทรัพย์ ยังมีการเปิดรับข้อมูลที่น่าสนใจเพื่อทำการตรวจสอบต่อไปนั่นเองนะครับ
ก็คือโดยสรุปเนี่ย ก็ตั้งแต่ตรวจสอบมายังไม่พบว่ามันมีการทับ Naked Short
ครับ
อ่าแต่ก็ไม่ปิดกั้นคือถ้าใครมีข้อมูลนะฮะที่มันชวนให้น่าสงสัยอย่างไรเนี่ยนะฮะก็แจ้งไปที่ตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ก็จะทำการตรวจสอบ
อ่า ครับ
นะอ้าวแต่ทุกครั้งเนี่ยที่ฟังไม่ว่าจะใครก็ตามนะฮะที่บอกเฮ้ยตลาดหุ้นไทยตรวจแล้วไม่มี Naked Short เนี่ยคือผมว่าหลายคนฟังแล้วมันอาจจะยังรู้สึก ขัดขัดหู
อ่าฮะ
นะเฮ้ยการที่บอกว่าไม่พบ Naked Short เนี่ย อันนี้ก็ขออนุญาตเสริมเพิ่มเติมเข้าไปแล้วกัน
ครับ
เพื่อให้มันเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน
อือฮึ
นะฮะแต่ทั้งหมดเนี่ย นะฮะไม่ใช่บอกว่าตลาดหุ้นไทยไม่มีมาตรการป้องกันเรื่องพวกนี้นะคือของเราเนี่ยต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดหุ้นที่มีมาตรฐาน
อ่าฮะ
สูงมากๆในระดับหนึ่ง
ครับ
เทียบกับหลายๆตลาดใน tier เดียวกับเราเนี่ย
อือฮึ
โอ้ของเราผมว่าไปไกลแล้วนะนะฮะแต่ทีนี้มันก็จะมีอย่างเช่นว่าที่บอกไม่พบ
อืมอืม
Naked Short เนี่ย ตรวจอย่างไร
อ่า
ตรวจตรงไหนตรวจเมื่อไหร่
ครับ <laughs>
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือถ้าบอกว่าหากมันมีจริงการมีการกระทำที่เรียกว่า Naked Short จริงๆคือการ short หุ้นโดยที่ไม่มีหุ้นเนี่ย
อือฮึอือฮึ
นะฮะแต่มันสามารถ settle กันได้ในระหว่างวัน
อืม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 
นะ
ครับ
ก็ settle ก็คือมียืมมาขายแล้วก็ซื้อคืนเรียบร้อยจบ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะ settle ได้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีเหตุ
อือฮึ
ใดๆเกิดขึ้น
อ่าฮะ
เพียงแต่ action ระหว่างทาง
อ่า
มันได้สร้างความผันผวนให้กับตลาดไปแล้วไง
อ่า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 
ถูกไหม
มันเกิดแล้ว
มันเกิดแล้ว
เออ ๆ มันเกิดแล้ว
แต่ถ้าไปตรวจตอนท้ายหากว่าทุกอย่างทุกธุรกรรมมัน
อืม
settle กันได้ครบจบเรียบร้อย
ครับ
การตรวจนั้นผลที่ออกมา
อือฮึ
มันก็จะขึ้นว่า no result found
<chuckles> ไม่เจอ ไม่เจอ <chuckles> ไม่เจออะ <chuckles> เจอ
ก็คือไม่เจอ
เออ ไม่เจอ
แต่ประเด็นคือ action มันเกิดแล้ว
ครับ อา
มันได้สร้างความผันผวนให้กับการซื้อขาย
ๆ ๆ ๆ อือฮึ
ในช่วงระหว่างวันนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อือ ๆ ๆ
แต่พอมาตรวจตอนท้ายตลาด settle จบ
ครับ
มันก็ขึ้นว่า no result found ไม่พบ
อืม <chuckles> ความผิดปกติใด ๆ
เออ
เออ นะครับ
มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ก็ตั้งเป็นประเด็นเอาไว้นะฮะเผื่อเราจะได้เข้าใจในภาพที่มันตรงกัน
เออ อ๋อ อือฮึ อืม
มันจะได้ทำการหาวิธีการหรือหาระบบระเบียบอะไรมาอุดช่องโหว่
ครับ
นะฮะในส่วนต่างๆแต่ละขั้นตอน
อืม เขาเรียกว่าไปตรวจแค่ปลายน้ำอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องต้นน้ำกลางน้ำไปด้วยไหม ไปด้วยไหม?
อ่า
เออ
คือตรงนี้ไม่ใช่ การพยายามจะไปดื้อดึงกับ ข้อเท็จจริง
อือฮึ
ตามที่ตลาดหลักทรัพย์ได้ได้มีการชี้แจงแถลงไขไว้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็แค่เผื่อหากว่าเรามองกันอยู่คนละมุม
อือฮึ เออคนละมุม
ถูกไหม
อา ๆ
เพราะว่านักลงทุนเองเขาก็สะท้อน ผ่านมาว่าเฮ้ยที่บอกตรวจไม่เจอเนี่ยเพราะไปตรวจตอนท้ายหรือเปล่า
อาๆๆอืม
แต่เหตุมันไม่เกิดไง มันก็เลยไม่พบ
อาใช่
แต่ถ้าไปดูตอนต้น
อือฮึ
การกระทำมันเกิดแล้ว action มันเกิดผลกระทบมันก็เกิดแล้วนั่นคือความผันผวน
อืม อา เออ นะครับ ๆ เพราะฉะนั้นปลายน้ำอย่างเดียวไม่ได้นะ มันต้องตรวจต้นน้ำกลางน้ำไปด้วยนะครับ
แล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับที่ได้รายงานกรณีบริษัทหลักทรัพย์ซิติกซึ่งเป็นโบรกเกอร์ซื้อขายหลักทรัพย์รายใหญ่ที่สุดของจีน แล้วก็เป็นบริษัทกึ่งรัฐวิสาหกิจนะครับที่ถือหุ้นโดยรัฐบาลจีน ก็ได้เริ่มนโยบายนะครับสั่งห้ามลูกค้าทำธุรกรรมขาย short เลยนะ
อื้อฮือ
ก็ไม่ต้องไปคุยว่ามันเป็น naked short หรือไม่ naked อย่างไรเอาเป็นว่า
อาๆ ครับ
เขาสั่งห้ามลูกค้าทำธุรกรรมขาย short เลย
อื้อฮือครับ
นะฮะเนื่องจากว่าตลาดหุ้นจีนนั้นปรับตัวลงมาแรงในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ทางนี้ได้มีการปิดการรับคำสั่งขาย short จากลูกค้าทั่วไป แล้วก็ปรับเพิ่มเงื่อนไขการทำธุรกรรม short หุ้นของนักลงทุนสถาบันนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์นะฮะปฏิบัติใหม่ที่ออกโดยรัฐบาลจีน อันนี้เขาปรับตัวนะยืดหยุ่น
อืม อา
ให้เข้ากับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ทั้งนี้มีการประเมินข่าวดังกล่าวนะครับโดยคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากกรุงศรีพัฒนสิน ที่ก็ระบุว่าเป็นจิตวิทยาเชิงบวกต่อหุ้นกลุ่มอ้างอิงจีน ในลักษณะเดียวกันกับช่วงที่ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นั้นสั่งห้ามการทำธุรกรรม short นะฮะเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา ทั้งนี้แนะนำหุ้น เอส ซี จี Packaging นะครับให้ราคาเป้าหมาย สี่สิบสอง บาท Indorama Ventures ให้ราคาเป้าหมาย สามสิบ บาท พี ที ที จี ซี นะครับราคาเป้าหมาย ห้าสิบสอง บาท และสยาม Global House ราคาเป้าหมาย สิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์ครับ
อืมนะครับแม่ก็ดูแล้วน่าสนใจนะครับในในในกลุ่มของจีนนะ
อืม
อันนี้คือโบรกเกอร์ทำเองเลยนะ
ครับ
โบรกเกอร์สั่งห้ามกันเองเลยนะ อันนี้ยังไม่ใช่ตลาดเลยนะ
ก็
เป็นการคุมกันเองไหม
ส่วนหนึ่งคงมีนโยบายลงมาจากทาง
ทาง
รัฐบาล
อ๋อเพราะว่าโบรกเกอร์นี้รัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
อ่า ถูกต้อง
อ่าอ่า
นะแต่ก็เป็นการ take action ที่มันสอดคล้องกับสถานการณ์ไง
อ่าอ่า
คือตลาดหุ้นมันลงมาหนักๆเอาละมันก็ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจ
อ่าใช่
ส่วนหลักๆเลยด้วยก็ว่าได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน
อ่า อ่าฮะ
สอง มันก็เป็นเรื่องของกระแส outflow
อือหือ
นะครับที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นไปตามทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับ แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าตัวที่ซ้ำเติมตลาด
อือหือ
ในยามที่ตลาดมันผันผวนขาลง
ครับ
ก็คือการทำธุรกรรม short sell
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับเพราะ short sell เนี่ยมันคือมากกว่าการขายโดยปกติ
ครับ อ่าใช่
ทั่วไป
อ่าฮะ
เพราะ short sell เนี่ยมันบ่งชี้แล้วว่ามองตลาดเป็นขาลง
อือหือ
นะฮะมันก็จึงมีการเก็งกำไรขาลงซึ่ง
ครับ
ลักษณะนี้มันก็นำมาสู่แรงขายนะฮะที่เพิ่มมากขึ้น แล้วพอมันมี
อือหือ
short sell เข้าไปซ้ำเติมภาวะตลาดโดยรวม
ครับ
นะฮะมันก็ทำให้ไอ้ภาวะที่ว่าแย่อยู่แล้วมันยิ่งแย่หนักไปกว่าเดิม
อืม อืม
คนขายปกติ
ครับ
ก็ต้องขายตามออกมาเพื่อบริหารความเสี่ยง
อ่าเออใช่ใช่
ฉะนั้นถ้าแก้ปัญหาเนี่ยเอาละมันก็จะว่าไปมันอาจจะไม่ใช่การแก้ต้นเหตุซะทีเดียว
ครับ อือหือ
มันอาจจะอยู่ในช่วงกลางกลางเหตุ แต่มันก็จะเป็นการแก้ช่วงกลางเหตุที่มันสอดคล้องกับสถานการณ์
อือหือ อืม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 
ก็ในเมื่อถ้าตลาดเป็นขาลงนั่นหมายถึงแรงขายมากกว่าแรงซื้อ
ครับ อ่าฮะ
ก็ต้องหาวิธีอุด
อือหือ
อุดช่อง
อ่า
ในการขายให้ได้มากเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้
เออใช่ใช่ก็ต้องควบคุมการทำ short sell ตัวนี้
ใช่ไหมฮะ
เออไปในตัว
งั้นผมว่าความยืดหยุ่นเนี่ยแหละ flexibility ก็น่าจะเป็น
ครับ
keyword ของเรื่องนี้
อืมนะ
นะอาจจะทำไปช่วงหนึ่งเพื่อที่ให้อย่างน้อยนักลงทุนเนี่ยได้หายใจหายคอกัน
ครับ อือหืออือหือ
นะฮะตลาดมันมีแนวรับที่มั่นคงแข็งแรงมากขึ้น
อ่าฮะ
sentiment มันอาจจะตีกลับมาเป็นบวกก็ได้
อ่าใช่
ดูตลาดหุ้นไทยเช้านี้เนี่ย
ครับ
เปิดมาตอนแรกก็ลบอยู่ สามสี่ จุด ตอนนี้เนี่ยจะหลุด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ อยู่มาลอมารอแล้วนะ
โอ้โหเออเออเออ
นะวันศุกร์ rebound ขึ้นมาได้
อ่าฮะ
เล็กน้อย
เล็กน้อยสี่จุดกว่าๆไม่ถึงห้าจุด
นะฮะมาวันนี้อ้าวขายต่อเลยแล้วนี่จะหลุด
อ่า
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ อยู่มารอมารอบางช่วงบางตอนหลุดลงไปแล้วนะ
อือหือโอ้โห
นี่ไงครับผมว่าจริงประเด็นนี้มันเร่งด่วน
ดูแล
แล้วมันควรจะต้องมี
อืม
flexibility
อ่า
ที่มากขึ้น
ใช่นะครับเพราะว่าผมว่านะในแง่ของตัวของ short sell เนี่ยมันมีโอเคแหละบางกลุ่มได้ประโยชน์ไงก็คือยืมมามาขายแล้วก็ไปไปซื้อตอนถูกนะตอนลงไปแล้วก็มามาคืนก็ได้กำไรส่วนต่างไปแต่ประเด็นคือคนที่ได้รับผลกระทบก็คือนักลงทุนทั่วไป
ครับ
ที่แน่นอนนะฮะต้องบริหารความเสี่ยงต้องขายออกไปแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งฮะบางบริษัทคุณมาฮะ
อืม
ไม่รู้อีโหน่ยเหน่นะโดน short sell เข้าไปมากๆปุ๊บมันกลายเป็นหุ้นเนี่ยมันกลายเป็นเสียหุ้นไปเลยนะในหุ้นบางทีบางบางบางบริษัทเนี่ยปัจจัยพื้นฐานก็ไม่ได้แย่แต่ว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้อาจจะถูกทำเอ่อเอามาถูก
ครับ
short sell มากๆเข้าเนี่ยก็ทำให้คนขยาดไงในการเข้าลงทุนในหุ้นนั้นๆซึ่งบางทีเนี่ยบางหุ้นเนี่ยถือว่าปัจจัยพื้นฐานที่ดีแต่ปรากฏว่าเจอแบบนี้เข้ามากๆปุ๊บก็ทำให้สภาพคล่องของหุ้นตัวนั้นเนี่ยหลังจากที่ทำรายการ
อืม
short sell ไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่กลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ